คนเลาะฟ้า
ตาแลมเป็นคนไทยเชื้อสายเขมรอายุราวๆสัก40ปลายๆที่เกิดและเติบโตอยู่ในหมู่บ้านริมป่าตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อช่วงราวสัก50ปีที่ผ่านมา ช่วงวัยหนุ่มก็เป็นช่วงที่คึกคะนองตามประสาอยากรู้อยากเห็นและอยากทดลองไปทั่วทิศทั่วแดนไม่ว่าจะเป็นด้านพละกำลังเรื่องตีรันฟันแทงตามประสาหนุ่มจนเริ่มมีการตามหาของดีเอาไว้ป้องกันตัวจากคมมีดคมดาบด้วยความที่มีใจเป็นนักเลงชอบมีเรื่องมีราวไม่เว้นแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นตามงานบุญงานวัดหรือแม้แต่ตามหมู่บ้านอื่นๆจนมีโอกาสได้ตามเพื่อนฝูงข้ามป่าข้ามเขาไปร่ำเรียนวิชาอาคมกับหมอเขมรที่ฝั่งกัมพูชาด้วยความตั้งใจครั้งแรกเพียงแค่อยากจะได้ของดีเอาไว้ติดตัวแต่เกิดชอบใจจนขอฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาอาคมอยู่ที่นั่นถึง3 ปีด้วยกันปล่อยให้เพื่อนที่ไปด้วยกันข้ามกลับมาก่อนจนพ่อแม่ต่างก็คิดว่าคงถูกฆ่าตายไปแล้วพอรู้จักนิสัยและสันดานของลูกชายเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปตาแลมในช่วงวัยหนุ่มก็ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งพร้อมกับวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาจากหมอเขมรนั่นก็คืออาคมไสย์ดำที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเข้มขลังในย่านนั้นมาเนิ่นนานช่วงนั้นตาแลมได้ฉายาว่าเป็นนักเลงหนังเหนียวอยู่ร่วมหลายปีจนอายุอานามเกือบจะ30ก็เลยเลิกลาไปเพราะไม่มีใครกล้าที่จะมายุ่งวุ่นวายมีเรื่องมีราวด้วยแถมยังมาขอเป็นศิษย์เพียงแค่อยากจะได้ของดีติดตัวแบบตาแลมบ้างก็เลยกลายเป็นว่าตาแลมเริ่มเป็นหมออาคมไปในตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเพราะได้ใช้อาคมปลุกเสกของอาถรรพ์ต่างๆให้กับศิษย์ไปหลายคนเรื่อยมาจนของพวกนั้นมีความเข้มขลังดังที่ลูกศิษย์ลูกหาต้องการนับจากนั้นก็ยังได้ใช้วิชาอาคมช่วยปัดเป่าโรคภัยหรือแม้แต่การทำของไปทำร้ายอริศัตรูตามต้องการของศิษย์เรื่อยๆมาจนตาแลมมีชื่อเสียงอย่างมากในสมัยนั้นต่อมาจนมีลูกมีเมียอายุอานามก็ล่วงเข้า40ไปปลายเข้าไปแล้วทิดแรมเองส่วนทิดแสงเองก็เป็นเด็กหนุ่มรุ่นลูกรุ่นหลานอยู่ในหมู่บ้านละแวกใกล้ๆกันนั่น เพิ่งจะสึกออกมาหมาดๆได้ไม่ถึงปีจากการบวชเรียนมาตั้งแต่เด็กเพราะสมัยก่อนการร่ำเรียนหนังสือหนังหาต้องไปร่ำเรียนกันกับพระด้วยการบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดในตัวเมืองจนสามารถอ่านออกเขียนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาสันสกฤตจนสามเณรแสงได้มีโอกาสได้อ่านตำรับตำราหลายอย่างทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับอภิญญาปาฏิหาริย์จากญาณตบะบารมีก็เลยเกิดความศรัทธาสนใจที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนาตั้งแต่เป็นสามเณร หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เลยพร่ำสอนทุกอย่างให้เพราะเห็นว่ามีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากกว่าสามเณรรูปอื่นๆและถ่ายทอดแม้กระทั่งวิชาอาคมต่างๆที่ท่านมีให้กับสามเณรแสงจนหมดสิ้นเพราะเมื่อมีพลังสมาธิจากการบำเพ็ญเพียรแล้วก็ยิ่งเพิ่มพูนความเข้มขลังเข้าไปอีกตามกำลังของจิตที่ปฏิบัติได้ จนเมื่อถึงคราวที่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุครบพรรษาก็ลาสิกขาออกไปกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านเกิดของตนเอง ช่วงเวลาที่ลูกศิษย์ลูกหาของตาแรมกำลังเหิมเกิมเป็นนักเลงอยู่ในหลายหมู่บ้านโดยความเนียมเหนียมและเจียมตัวของทิดแสงเองช่วงแรกๆก็เลยมักจะถูกรังแกอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะไปไหนมาไหนหรือว่าทำอะไร ก็เลยมีความคิดที่จะนำเอาวิชาความรู้ของตนเองที่อ่านออกเขียนได้ไปสมัครสอบเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาเพื่อประจำอยู่แถวๆหมู่บ้านเกิดของตนเอง เพราะการที่ได้เห็นความเหิมเกริมของนักเลงเจ้าถิ่นที่มีมากขึ้นจนมีชาวบ้านหรือแม้แต่คนทั่วไปที่ทำมาหากินต้องถูกรังแกอยู่เป็นประจำ หลังจากที่ไปสมัครเอาไว้และรอเวลาที่จะไปสอบอีกจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกันนั้น ก็กลับมาฟิตร่างกายของตนเองเพื่อจะให้มีความแข็งแรงมากขึ้นอีกทั้งยังได้เอาปืนพกของพ่อออกมาซ้อมยิงอยู่ที่ไร่อยู่บ่อยๆ หวังที่จะได้เป็นตำรวจอย่างสมใจของตนเองและพ่อแม่แต่กลับถูกนักเลงลูกศิษย์ของตาแรมเข้ามาหาเรื่องหาราวเพราะคิดว่าทิดแสงอยากจะเป็นนักเลงใหญ่โตเหมือนกับพวกตนถึงขนาดที่จะใช้ปืนเป็นอาวุธทั้งที่ครอบครัวของพวกนักเลงพวกนั้นก็มีอาวุธปืนแต่ก็ไม่เคยใช้ส่วนใหญ่นักเลงในถิ่นนั้นจะพกเพียงแค่มีดกับดาบติดตัวเท่านั้นบางคนก็ไม่ได้พกพาอะไรเลยก็มีใช้เพียงแค่หมัดเท้าเข่าศอกล้วนๆตามประสานักเลงบ้านนอกเพราะต่างก็มีของดีติดตัวกันอยู่แล้วหนังเหนียวกันเขี้ยวงาและคมหอกคมดาบกันทุกคนไม่เคยกลัวใครทั้งสิ้นเมื่อประจันหน้ากันก็เกิดการท้าทายให้ทิดแสงยิงขึ้นมาว่าหากว่ายิงแล้วไม่เข้าก็อย่าคิดเหิมเกิมอยากจะเป็นนักเลงอีกทิดแสงเองก็ไม่กล้าที่จะยิงเพราะเกรงว่าจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาจากที่ตนเองอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับจะกลายเป็นผู้ร้ายเอาซะเองพวกมันมากัน3 คนเมื่อทิดแสงไม่ยอมยิงก็เกิดการทำร้ายยื้อแย่งปืนกันขึ้นทิดแสงเองก็ไม่ยอมเพราะเกรงว่าปืนจะลั่นเข้าใส่แต่สุดท้ายเมื่อถูกลุมชกต่อยเข้าก็ไขว่คว้าป้องกันตัวปืนก็เกิดลั่นโป้งขึ้นกระสุนพุ่งเข้าที่ต้นขาของหนึ่งในนักเลงศิษย์ของตาแรมฝังในเลือดไหลโกรกทรุดลงไปนั่งร้องโอดโอยอีก2 คนตกใจถึงกับถอยหลังกรูดและลากเอาเพื่อนออกไปด้วยเพราะว่ามีของดีหนังเหนียวไม่เคยพลาดท่าให้กับใครถึงเลือดถึงเนื้อมาก่อนเมื่อเจอเข้าแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกนักเลงก็กลายเป็นหมา ลากเอาเพื่อนเพ่นหายไปจากไร่ของทิดแสงทันทีเพราะแม้แต่หมัดเท้าที่มีกันตั้ง3 คนก็ยังทำอะไรทิดแสงไม่ได้ทิดแสงเองก็ตกใจเช่นกันเพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงแม้แต่น้อยหลังจากเหตุการณ์นั้นก็เลยไม่กล้าจะกลับไปสอบเป็นตำรวจอีกเพราะเกรงว่าจะมีความผิดที่ยิงคนจนบาดเจ็บไป เรื่องมันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นเพราะเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของตาแรมอีกหลายคนก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมา ที่ทิดแสงยิงพวกพ้องของตนเองจนบาดเจ็บและอยากจะรู้ว่าทิดแสงนั้นมีอะไรดี ถึงได้ยิงคนที่มีของขลังคงกระพันติดตัวจนบาดเจ็บได้ก็เลยพากันเข้าไปหาเรื่องกับทิดแสงอยู่ในไร่อยู่บ่อยๆแต่ตัวของทิดแสงเองนั้นก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรดีอยู่แล้วว่าคงจะมีคนที่แค้นเคืองตนกลับมาล้างแค้นอีกเป็นแน่จึงได้พกเอาปืนของพ่อติดตัวอยู่ตลอดเวลาเมื่อจะออกไปไหนมาไหนเจอพวกนักเลงลูกศิษย์ของตาแรมเมื่อใดเป็นต้องชักปืนออกมาขู่ทำให้พวกมันเกิดความชะงักงันด้วยความกลัวไปบ้างและรอดมาได้หลายครั้ง ที่จริงก็ไม่อยากจะยิงเพราะไม่ต้องการจะมีเรื่องราวไม่เช่นนั้นก็จะแก้แค้นกันไปมาไม่จบสิ้นไม่ต้องทำมาหากินกันพอดีแหละแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้เมื่อทิดแสงชักปืนขู่อยู่บ่อยๆมันก็เริ่มไม่กลัวเพราะคิดว่าทิดแสงคงไม่กล้าจะยิงใครอีกแล้วและในเมื่อไม่กลัวก็คิดว่าเมื่อคราวก่อนน่าจะเกิดจากของขลังของคนที่ถูกยิงเข้าไปน่าจะเสื่อมลงจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง คิดได้ดังนั้นก็ตามราวีทิดแสงจนเกิดเรื่องชกต่อยกันขึ้นจนได้ด้วยความหมดความอดทนก็ย่อมต้องมีการป้องกันตัวกันบ้างเรื่องเจ็บตัวนั้นไม่เคยมีเพราะทิดแสงมีอาคมที่เข้มขลังด้วยพลังจิตที่บำเพ็ญเพียรภาวนามานานตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร เป็นดังเกราะเพชรป้องกันตัวจากสรรพสิ่งและศาสตราวุธทุกชนิดแต่เมื่อเจอกับพวกมันทีไรมันก็มากันมากกว่า 3-4 คนทุกทีเกินกำลังที่จะสู้ได้อย่างยืดเยื้อก็เลยชักปืนออกมายิงเข้าใส่ครั้งนี้ตั้งใจจะยิงออกไปด้วยความโมโหไม่ได้เกรงกลัวว่าจะมีความผิดใดๆแล้ว เพราะยังไงก็ยังห่างไกลจากเงื้อมือของกฎหมายที่จะเข้ามาถึง เพราะถือว่ายังเป็นถิ่นฐานที่มีความเถื่อนอยู่มากครั้งก่อนตนก็ได้ยิงไปทีนึงแล้วพอเสียงปืนระเบิดโป่งขึ้นกระสุนก็พุ่งเข้าฝังที่ท้องของหนึ่งในนั้นจนมันทรุดหวบลงไปกองกับพื้นเอามือกุมท้องที่มีเลือดแดงฉาน พวกที่มาด้วยกันก็ตกใจถอยหลังกรูดไม่เพียงแค่นั้นทิดแสงยังยิงเข้าใส่อีกคนจนล้มกลิ้งลงไปนอนร้องโอดโอยที่เหลือก็วิ่งหนีสุดชีวิตเพราะของขลังไม่สามารถกันกระสุนของทิดแสงได้ เมื่อเห็นเหยื่อที่นอนร้องโอดโอยอยู่ทิดแสงก็ไม่ได้ใส่ใจแยแสอะไรอีกยัดปืนเหน็บเอาไว้ที่เอวแล้วก็เดินหนีจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันสะใจ จากเหตุการณ์นั้นทิดแสงก็เลยกลายเป็นนักเลงปืนไปในที่สุดเพราะหากมีเรื่องมีราวลำพังตัวคนเดียวคงจะลำบาก ลูกศิษย์ของตาแรมนอกจากจะมีของขลังติดตัวกันทุกคนแล้วก็ยังช่ำชองเรื่องชกต่อยมามากกว่าแม้ว่าทิดแสงจะมีอาคมที่สามารถป้องกันตัวได้แต่ก็ไม่อาจจะทานทนพวกหมาหมู่ที่กรูกันเข้ามาได้นานมากนักปืนจึงถือได้ว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะหยุดความเหิมเกริมของพวกมันได้เรื่องที่ลูกศิษย์ถูกกระสุนปืนของทิดแสงยิงจนบาดเจ็บไปถึง 2-3 รายทำเอาอาจารย์อย่างตาแรมเดือดดาลมากเพราะมันเหมือนว่าถูกเหยียบหน้าช่วงที่ตนเป็นนักเลงไม่เคยมีใครจะกล้ามาทำแบบนี้ได้อยากรู้ว่าทิดแสงมีอะไรดีถึงได้ยิงลูกศิษย์ของตนที่ต่างก็มีของขลังหนังเหนียวติดตัวกันทุกคนได้และของขลังทุกชิ้นก็บรรจุอาคมขลังของตนไม่เคยพลาดท่าให้กับใครมาก่อนตาแรมจอมอาคมเขมรให้ลูกศิษย์4 คนพาไปตามหาทิดแสงที่หมู่บ้านไปถึงก็บุกไปถึงหน้าเรือนของทิดแสงโดยมีชาวบ้านต่างก็ตามกันไปดู เพราะเมื่อสมัยก่อนนั้นชาวบ้านต่างก็รู้กิตติศัพท์ของตาแรมเป็นอย่างดีว่ามาแบบนี้ต้องมีเรื่องเป็นแน่เสียงลูกศิษย์ของตาแรมร้องตะโกนขึ้นเอะอะโวยวายร้องเรียกทิดแสงอยู่ที่หน้าเรือนทิดแสงได้ยินเสียงก็รู้ว่าต้องมีเรื่องมาถึงจนได้ จึงได้จับเอาปืนยัดใส่เอวเดินออกมาที่นอกชานเห็นหน้าทิดแสงตาแรมก็ชักมีดอาคมของตนปาเข้าใส่ขึ้นไปบนนอกชานทันทีไม่พูดมากตามประสานักเลงเก่าทิดแสงยังคงยืนนิ่งไม่รู้ว่าหลบไม่ทันหรือว่าตั้งใจกันแน่ จนถูกมีดอาคมของตาแรมพุ่งเข้าปักที่กลางหน้าอกเสียงดังปึก แต่มันก็หล่นลงที่พื้นไม่ได้ระคายผิวของทิดแสงแม้แต่น้อยทำเอาตาแรมกับลูกศิษย์ที่มาด้วยกันและชาวบ้านที่แอบเฝ้าดูอยู่ห่างๆถึงกับทำตาโตท่าทางตกใจเพราะมีดอาคมของตาแรมนั้นสามารถนำไปใช้ล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ทุกอย่างแม้แต่ผู้ที่มีอาคมหนังเหนียวหรือว่าของขลังอะไรก็ตามแต่มันกลับไม่ได้สร้างความระคายเคืองผิวหนังของทิดแสงแม้แต่น้อยทิดแสงเองก็อยากจะรู้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของอาคมที่ว่าหนังเหนียวจะเหนียวสมคำล่ำลือหรือจะถูกกระสุนปืนของตนฝังเข้าไปที่ล่างจนนอนดิ้นมาแล้วจึงได้ชักปืนออกมาจากเอวยิงโป้งลงไปจากนอกชานกระสุนที่เพียงแค่นึกกำหนดจิตลงไปด้วยอาคมชั่วอึดใจเดียวด้วยความชำนาญก็พุ่งฝังเข้าไปที่ไหปลาร้าด้านขวาทะลุออกทางด้านหลังของตาแรมหงายหลังผึ่งล้มลงไปนอนร้องโอดโอยไม่ต่างกันกับลูกศิษย์ของตนที่ถูกยิงไปก่อนหน้านั้นแต่ก็ไม่ถึงกับตายลูกศิษย์ต่างก็รีบกูกันเข้าประคองเอาร่างของตาแรมออกไปจากหน้าเรือนของทิดแสงรีบกลับหมู่บ้านของตนเองด้วยความอับอายไปในที่สุดท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เฝ้ามองอยู่อย่างสะใจ ที่เห็นตาแลมมาเจอกับของจริงเข้าแล้ว และโดยความอับอายของตาแลมก็ไม่ยอมออกไปไหนมาไหนอีกเลย หรือแม้แต่ให้ศิษย์ของตนเองได้พบเห็น เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในเรือนของตนเองตั้งแต่นั้นเรื่อยมา จนแก่เฒ่ากลายเป็นคนหลงหลงลืมลืมจำความอะไรแทบไม่ได้ สิ้นหลายนักเลงอาคมในอดีตเสียจนสิ้น เมื่อเจอกับนักเลงปืนพลังจิตอาคมเหนือกว่าเข้าไป
ไว้พบกันใหม่